สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของมะปรางทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบกับครูเจี๊ยบนะคะ ซึ่งเป็นคลิปนะคะสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะเราก็จะมาพบกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจี๊ยบก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ดอกไม้แสนสวยนั่นเองนะคะฝากเรื่องดอกไม้ไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ อ่ะ นอกจากดอกไม้จะมีสีสันที่สวยงามแล้วนะคะก็ยังมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยนะคะซึ่งสีสัน ต่างๆนะคะของแต่ละชนิดนะคะก็จะให้ความหมาย นะคะ อ่ะวันนี้ครูเจี๊ยบก็เลย มีตัวอย่างนะคะ นำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่ะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะก็คือดอกพุทธรักษานะคะดอกพุทธรักษานะคะเป็นสัญลักษณ์ของ วันพ่อนะคะ ก็คือมีความหมายว่าพระคุ้มครองนะคะก็คือพระพุทธเจ้าคอยปกป้องคุ้มครองเรานั่นเองนะคะ อ่ะชนิดที่สองนะคะก็คือดอกกล้วยไม้นะคะดอกกล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์แทนวันครูนะคะก็คือหมายถึงความรักความสง่างามความประเสริฐนะคะความงามอันละเมียดละไมนั่นเองนะคะ และ อ่ะ ชนิดที่สามนะคะก็คือดอกมะลินะคะดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะวันแม่นะคะมีความหมายว่าคนที่บูชาคนที่รักผู้สูงส่งนะคะเราก็เลย นำดอกมะลินะคะเพื่อเป็นตัวแทนส่งมอบความรักจากลูกสู่แม่นั่นเองนะคะและ ดอกสุดท้ายนะคะชนิดสุดท้ายของเรานะคะก็คือดอกกุหลาบนั่นเองนะคะใกล้จะถึงเทศกาลวัน วาเลนไทน์แล้วนะคะสัญลักษณ์ ดอกกุหลาบนะคะก็คือสัญลักษณ์แห่งความรักนะคะที่เรามีให้ต่อกันนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ นี่คือตัวอย่างนะคะของดอกไม้ชนิดต่างๆที่ครูเจี๊ยบนำมาฝากเด็กๆในคลิปนี้นะคะ และคลิปต่อไปนั้นเราจะมีอะไรนำมาให้เด็กๆได้ชมกันอีกนะคะเด็กๆก็คอยติดตามนะคะแล้วพบกันเปิดเรียนนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ครูเจี๊ยบ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ